ทุกคนหลังจากที่ลองแล้วเรารู้สึกว่ามันลำบากไปอ่ะมันแบบ นึกออกปะมันแก้ๆกลางๆอ่ะก็ สวัสดีค่ะทุกคนแน่วันนี้หน้าแบบเยิ้มไปแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้เลย CBG Device นะคะตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ 4 in 1 นะคะคือสามารถล้างหน้าได้แล้วก็บำรุงหน้าได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอันนี้มันใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ บอกก่อนเลยว่าราคาแค่ 990 บาทเท่านั้นแต่กล่องอะพลอยทิ้งไปแล้วนะเพราะว่าแบบซื้อมาประมาณ2อาทิตย์แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันเริ่มแบบคือปกติเป็นคนผิวแห้งมากเราก็จะแต่งหน้าแบบแมทไม่ได้เลยจะต้องแต่งแบบฉ่ำโกลเท่านั้นนะคะแต่พอใช้เจ้าตัวนี้บำรุงแบบคือมันเหมือนเป็นการผลักทรีทเมนต์เข้าสู่ผิวให้แบบให้ได้ผลดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าผิวแบบนิ่มขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะคะเป็นสายชาร์จหัวแบบนี้วิธีการชาร์จนะคะมันจะมีตัวแบบเนี่ยเห็นปะที่เป็นรูๆอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเห็นไหม เราก็แค่จิ้มเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ได้แล้วแล้วเราก็เจ้าตัวนี้ไปชาร์จปกติเลยนะคะตัวนี้ก็คือกันน้ำได้ด้วยเราจะมาพร้อมอุปกรณ์ชิ้นเจ้าชิ้นนี้ชิ้นนี้คือเป็นการเหมือนแบบใส่สำลีหรือว่าแผ่นมาร์คสไลด์เข้าไปในนี้ด้วยนะคะก็แบรนด์อื่นเป็นยังไงไม่รู้นะไม่เคยใช้อันนี้อันแรกนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค มาดูกันดีกว่านะคะมันมีทั้งหมดกี่โหมด โหมดแรกเป็นโหมดสีฟ้านะคะอันนี้ก็คือเอาไว้เช็ดเครื่องสำอางได้ด้วยเพราะว่ามันจะแบบมีความอุ่นๆนะคะทุกคนแต่คือด้วยความที่มันไม่มีสำลีที่ขนาดเท่านี้นึกออกปะมันก็จะลำบากเราโหมดที่2นะคะจะเป็นโหมดไฟสีเขียวจะสั่นๆแบบนี้แต่โหมดที่2เนี้ยเราจะใช้ด้านนี้นะคะในการล้างหน้าให้สะอาดหมดจดนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นซิลิโคนนิ่มมากมันก็จะทำความสะอาดผิวหน้าของเราคือล้างเสร็จปุ๊บรู้สึกเลยว่ามันสะอาดขึ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นโหมดสีแดงนะคะตัวนี้ก็จะมีแบบมีสั่นนิดนึงถ้าเราแนบไปที่ผิวนะคะมันก็จะเป็นเหมือนการผลักครีมนะคะเข้าไปสู่ผิวเรานะคะให้มันสามารถบำรุงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับโหมดสุดท้ายนะคะจะเป็นสีม่วงนะคะตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูบำรุงให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนใหญ่พอจะใช้โหมดนี้กับตัวมาสก์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวนี้มันจะทำความสะอาดหน้าเราได้สะอาดขนาดไหนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราจะล้างเครื่องสำอางออกจากหน้านะคะ อันนี้แหละที่พลอยบอกว่ามันยากเพราะว่ามันไม่มีสำลีที่แบบนึกออกปะมันแมทกับตัวเครื่องอะสำลีที่เราใช้อะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแผ่นวงกลมอะไรบลาบลา เรามาดูกันนะคะ อันนี้คือเราก็จะชุ่มแบบให้มันแบบชุ่มไปเลยอะทุกคนมันจะได้ แบบว่าไอ้นี่ง่ายๆ พอเสร็จแล้วก็เปิดตัวฮีเตอร์นะคะแสงสีฟ้าเพื่อทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะรอให้มันอุ่นนิดนึง ทุกคนหลังจากที่ลองแล้วเรารู้สึกว่ามันลำบากไปอ่ะมันแบบ นึกออกปะมันแก้ๆกลางๆอ่ะก็เลยแบบว่าเราว่าเช็ดเครื่องสำอางแบบเดิมน่าจะสะอาดกว่างั้นเดี๋ยวขอตัวไปเช็ดเครื่องสำอางแป๊บนึงนะจ๊ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็เช็ดเครื่องสำอางออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะมาล้างหน้ากันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะที่พลอยใช้ประจำเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัว Tan Aloe Vera Cleansing Gel นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าใช้ Cleansing Gel ตัวนี้เราแบบหน้ามันไม่แห้งตึงอ่ะมันรู้สึกแล้วมันก็มีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะคะ นี่เราก็เทลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ล้างหน้าขัดขัดขัดให้ทั่วหน้าเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมเปิดไฟเขียวด้วยนะ ตอนนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็รู้สึกว่าหน้านิ่มเลยอะ ตอนล้าง เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันดีกว่าค่ะ สำหรับพลอยนะคะพลอยก็จะเปิดตัวโหมดสีแดงไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมบำรุงผิวนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเซรั่มที่พลอยใช้นะคะเซรั่มจากแทนนั่นเองนะคะเนี่ยเป็นเหมือนแบบโปรตีนจากรังไหมนะคะซึ่งพลอยรู้สึกว่าใช้แล้วมันหน้ามันชุ่มชื่นขึ้นนะคะก็เลย ตอนนี้ก็เลยแบบว่าตัวนี้เป็นลูกรักอยู่ พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะนวดไปเบาๆนะคะให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วอันนี้จะมีความทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะว่าจะเป็นขั้นตอนในการบำรุงหน้านะคะด้วยโหมดสีม่วงนั่นเอง แล้วก็เปิดโหมดม่วงรอไว้เลยนะคะปกติพอจะตัดมาร์กออกให้มันเป็นแบบให้มันเล็กๆพอที่จะใส่ไปได้นะแต่ว่าวันนี้แบบไม่มีเวลาแล้ว เราก็จะใส่ไปเลยละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยแบบกลับด้านเอา นี่นะคะเราก็จะใส่มาร์กไปแบบนี้ รอให้มันอุ่นได้ที่ปุ๊บก็เริ่มนวดเลยค่ะ อันนี้ก็คือใช้เป็นประจำเลยนะคะใช้มาประมาณ2อาทิตย์แล้ว คือผลที่แบบที่เห็นชัดๆกับเราอ่ะก็จะเป็นแบบแต่งหน้าติดง่ายขึ้นเครื่องสำอางติดทนนานนะคะแต่สำหรับอันนี้คือให้แฟนลองใช้ด้วยก็รู้สึกว่าสิวที่หน้าเขาอ่ะมันแบบมันดีขึ้น ก็ถูวนๆไปวนๆไป ค่ะตอนนี้นะคะก็ครบ4ขั้นตอนแล้วนะคะจาก CBG Device ค่ะ ก็จริงๆแล้วอ่ะพลอยไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นได้นะคะเพราะว่า ใช้แบรนด์นี้แบรนด์แรกนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะลองใช้เจ้าเครื่องขัดหน้าแล้วก็เครื่องผลักทรีทเมนต์เข้าผิวแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเงินยังไม่ถึงแบบไม่มีเงินหลักหมื่นหลักอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะลองซื้อเจ้าตัวนี้นะคะไปใช้ได้ก่อนนะตัวนี้พลอยซื้อจากบิวเทรียมนะคะ990 บาทราคาเบาๆมากเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรีวิวในวันนี้ค่ะก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย